สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูมีเพลงสนุกๆมาให้เด็กๆเต้นประกอบเพลงกันนะคะ แต่เด็กๆต้องสัญญากับคุณครูว่า โตไปไม่โกง พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาสนุกกันเลยค่ะ
เพลงเก็บของเริงร่า เก็บของเล่นด้วยกันดีๆอย่ามัววิ่งซุกซน ช่วยกันเก็บทุกคนนะเด็กดีด้วยหัวใจเริงร่าหยิบมาจากไหนไว้ที่เดิมดีกว่าเก็บของทุกครั้งเมื่อเลิกเล่นทุกครา ลันลา ลันลาทุกคนเริงร่าช่วยเก็บของกัน เก็บของเล่นด้วยกันดีๆอย่ามัววิ่งซุกซน ช่วยกันเก็บทุกคนนะเด็กดีด้วยหัวใจเริงร่าหยิบมาจากไหนไว้ที่เดิมดีกว่าเก็บของทุกครั้งเมื่อเลิกเล่นทุกครา ลันลา ลันลาทุกคนเริงร่าช่วยเก็บของกัน